24 เมษายน 2563 ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ่อธนาคารน้ำใต้ดินครับของท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านพิจิตรศรีชนะครับ วันนี้เป็นการดำเนินการครับในวันที่4นะครับของการดำเนินโครงการนะครับ ท่านผอ.กองช่างอบต.หนองหมีครับท่านสุเวชดินแสงครับ วันนี้ท่านได้ รับคำสั่งครับจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับท่านจตุรงค์ชื่นตานะครับ ให้ลงมาช่วยนะครับดูแลนะครับบ่อของท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ขณะนี้ครับที่มองเห็นอยู่ข้างล่างนะครับ ท่านกำลังลงเดินลงไปดูนะครับว่าความลึกของบ่อนะครับอยู่ในระดับไหนนะครับ ซึ่งเท่าที่มองดูน่าจะถึงทรายแป้งนะครับอยู่ชั้นล่างนะครับน่าจะถึงทรายแป้งเพราะเท่าที่มองดูระยะนี้ครับแต่ว่าผอ.กองช่างท่านต้องลงไปดูเองนะครับส่วนผมก็ถ่ายทำนะครับอยู่ด้านบนนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนมากครับที่บ่อนะครับของท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับค่อนข้างร้อนแล้วก็มีฝนตกนะครับซึ่งขณะนี้ครับเราใช้รถแมคโครนะครับจำนวน3คันนะครับแล้วก็ใช้รถดัมนะครับในการขนถ่ายดินนะครับอีกประมาณ6คันนะครับซึ่งบ่อนี้นะครับท่านใช้งบประมาณนะครับส่วนตัวของท่านนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นต้นแบบของธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเนื้อที่ประมาณสักดูคร่าวๆน่าจะประมาณสัก10ไร่ได้นะครับ ซึ่งมวลน้ำมหาศาลครับจากบ้านหนองมุทีครับลงมาณจุดนี้นะครับซึ่งปีที่แล้วครับมวลน้ำก็เยอะนะครับมากมายนะครับสำหรับตรงนี้นะครับน้ำที่ลงมาตรงนี้ แต่ปีนี้ก็ปรากฏว่าทุกๆปีน้ำมันก็ถึงหน้าแล้งน้ำมันก็จะแห้งครับซึ่งระดับน้ำที่เก็บไว้นะครับตรงนี้ไม่เพียงพอนะครับในการใช้ในหน้าแล้งนะครับท่านหลังจากที่ท่านเดินทางไปดูความสำเร็จนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ท่านก็สนใจนะครับท่านอยากจะดำเนินการครับบนพื้นที่ของท่านครับมวลน้ำมหาศาลนะครับที่ลงมาณจุดนี้นะบนพื้นที่ประมาณ2ตารางกิโลเมตรนะครับน้ำจะมารวมณจุดนี้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อลำโพงซึ่งน้ำนะครับแหล่งน้ำตรงนี้ครับถ้าเกิดสมบูรณ์นะครับอาจจะได้ น้ำนะครับไปเลี้ยงนะครับธนาคาร เลี้ยงน้ำใต้ดินนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนเปือยนะครับ ซึ่งท่านประสงค์นะครับที่จะดำเนินการอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะเป็นต้นแบบนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในรัฐบาล ในช่วงนี้นะครับที่จะมาดูว่าความสำเร็จที่ท่านดำเนินการความเชื่อมั่นนะครับที่ท่านดำเนินการนะครับ ท่านได้นำเสนอครับโครงการธนาคารน้ำใต้ดินนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีนะครับ กับท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้อง อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ท่านก็ให้ความสนใจครับท่านมาตรวจเยี่ยมที่อบต.หนองหมีนะครับแล้วก็วันนั้นท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรมนะครับท่านก็ไป รอต้อนรับท่านอธิบดี นะครับด้วยนะครับ คาดว่านะครับการดำเนินการนะครับณจุดนี้นะครับอีกประมาณสัก10 วันนะครับน่าจะเสร็จนะครับหลังจากเสร็จสิ้นนะครับบ่อนี้ก็ จะเป็นน้ำครับสีเขียวมรกตนะครับเป็น ทะเลนะครับอีสานนะครับอีกหนึ่งแห่งนะครับเกิดขึ้นที่อำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธรซึ่งองค์ความรู้เหล่านี้ครับเราได้รับจากท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถาท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับและก็ ท่านผอ.กองช่างครับท่านสุเวชนินแสงครับนำขยายผลนะครับเพื่อให้เกิดระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ในเขตจังหวัด ยโสธรต่อไปครับ